ดีทุกท่าน ผมจะมาเล่าอะไรให้ฟังนะท่านผู้ชม หลังคาที่เราซื้อมานะครับ ปกติแล้วเราใช้หลังคาของเฮียปิงทำบ้านทุกหลังที่เป็นมุกหน้า มุกหน้าเนี่ยเราจะใช้หลังคาของเฮียปิงนะเพราะว่าหลังคาของเฮียปิงเนี่ยมันไม่ได้มีแผ่นยาวที่ตรงกับตัวบ้าน ส่วนมุกหน้าเนี่ยมันไม่ มันแผ่นของเฮียปิงเนี่ยได้อยู่นะมันยาวพอดีกับมุกหน้า แต่ถ้าเราจะเอาของแผ่นเฮียปิงเนี่ยมามุงตรงนี้มันจะต่อกันหลายแผ่น แล้วแปของเราเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าเราจะไปวางตรงไหนมันถึงจะพอดีกับแผ่น เพราะฉะนั้นเราต้องสั่งแบบนี้เอานะครับ ของเฮียปิงเนี่ยเราใช้เฉพาะมุกหน้าแล้วก็ห้องครัวห้องน้ำนะทุกท่าน เอ่อและที่สำคัญ หลังคาของเฮียปิงเนี่ยหนากว่าของที่เราซื้อนะประมาณสามเท่าสี่เท่าตัวเนี่ยเนาะหนักไหมของเฮียปิงนะ
หนัก
ส่วนอันนี้ล่ะ
เบา
แผ่นหนึ่งของ
นี่เป็นรูซิ่งนี่เป็นสังกะสีนี่เนี่ย
ฮะ
เป็นมือเป็นสังกะสีนี่เป็นเหล็กเนี่ย
อันนี้นะ
เออ
ส่วนของเฮียปิงนี่โคตรหนาเลยเนาะเมื่อวานเห็นหนักยกไม่ไหวเลย
ยกไม่ไหวเลยทาสียิ่งหนักเลย
สรุปก็คือของเฮียปิงเนี่ยมันจะหนักกว่าของอันนี้เนี่ยประมาณสามเท่าตัวเนาะสามเท่าถึงสี่เท่าตัว มันหนา มันดีนะทุกท่านดีตรงที่เราสามารถเหยียบเห็นไหมผมเหยียบได้เลยนะโดยที่ไม่ต้องเหยียบตรงแปรก็ได้สังเกตดูอ่ะอันนี้อันนี้คือแปรนะนี่ผมเหยียบตรงนี้นี่อันนี้ไม่ได้ตรงแปรนะทุกท่านนี่เห็นไหมนี่ผมผมเหยียบตรงกลางได้โดยที่สังกะสีไม่บุบนะฮะเพราะว่ามันหนา นี่ไม่ได้เหยียบตรงแปรนะนี่เห็นไหมนี่หัวน็อตอยู่นี่นี่หัวน็อตอยู่นี่โน่นหัวน็อตอยู่โน่นนี่เหยียบตรงกลางสบายไม่มีบุบทุกท่านเออบ่มีบุบอันนี้หลังคาแผ่นที่สองเราก็จะมุงแล้วนะพี่น้องเอ้ยไปแต่ละลุงศาสตร์เฮาหายไปใส่แล้วล่ะ
อยู่นี่แหละ
ไปมุงหลังคาแผ่นที่สองต่อเนื่องเลยอ่าแผ่นที่สองแผ่นที่สองโชคดีนะทุกท่านมุกหน้าเรามันแข็งผมก็เลยอันเนี้ยขนาดผมเอามือไปค้ำไว้แบบเนี้ยยังจะบุบเลยพี่น้องเอ้ยไม่กล้าจับแรงเพราะว่ามันความหนามันไม่ใช่เหมือนของเฮียปิงเอ่อเล็งเล็งดูสิมาเล็งสิวิศวะมาเล็งเล็งเล็ง
นี่จะมาเลี้ยง
เล็งว่ามันตรงหรือเปล่านี่มันมันตรงกันไหมมันเป็นแนวเดียวกันไหม
เออแซงคุณอยู่เนาะพอดีพอดีพอดี
ฮะ
พอดี
พอดีบ่ โอเคแล้วบอกไม่มีไม่ต้องบิดซ้ายบิดขวาบ่
เออไม่ต้องบิดซ้ายบิดขวาพอดีเลยความความเสมอพอดีน่าเท่ากันเป๊ะเลย
เออ เอาอันนี้ไหม
เอาท้ายเลย
ไอ อันนั้นนะฉากฉากเพื่อความชัวร์เอาฉากหน่อย จะได้รู้ว่ามันห่างกันกี่มิลตรงไหนต้องขยับยังไง เอาเหล็กฉากมันหน่อย เอาโยนมาทางนี้ก็ได้ นี่นี่เหล็กฉากอยู่เทิงนั่งร้านนี่ เอออยู่ตีนลุงลุงศาสตร์ มา เออ มา โอเคเดี๋ยววัดดูก่อน สิบห้า อืม ผมรู้แล้วทีนี้ เราจะขยับยังไงมันห่างกันประมาณ มิลหนึ่งสองมิลอยู่นิดหน่อยอยู่ เรารู้แล้วเราก็จะได้แก้ไข สิบเจ็ด เฮ้ยของเจ้าของเจ้าเอาหันมากลับมาทางนี้เออ อ่า เช็คดูก่อน เออ ใกล้เคียง เออ โอ้ เดี๋ยวไปยิงท้ายก่อนดีกว่าไหม เดี๋ยวมันบิด ไปยิงท้ายก่อนพี่น้องเอ้ย อืม อืม อ่า เจ้านิ่งให้ข่อยเด้อข่อยสิยิง นะเอา ขยับไปหุ่นเออ อ่ะเบิ่งดู ถืออยู่บ่
เอาเลย
ฮะ
ได้แล้ว
ถืออยู่เนาะ
ถืออยู่
ถืออยู่เนาะ
บัง
หืม ถืออยู่บ่
ขึ้นอยู่แล้ว
เนี่ย
โอเค
ได้ถืออยู่บ่ อืม
เออนั่นแหละ
เนาะ เออยิงให้เสร็จแผ่นนี้ก่อน จะเสร็จแล้วเหลือนิดเดียว เห็นไหม ที่กี่บ่
ลงอีกนะนี่
นี่บ่
ต่ำ แล้วมันขึ้นนะนี่เออ
นี่บ่ ที่กี่บ่
ขึ้นขึ้น
นี่บ่
อีก อีกนะ
ตรงอยู่บ่
ขึ้นอีกนะ
นี่บ่
โอเค
อืม วางไว้เทิงนั่งร้านนี่ เออ นะเดี๋ยวพักกินข้าวก่อน เออ ได้เกือบเกือบครึ่งนึงแล้ว อ่ะทุกท่านได้สองแผ่นนะ ถ้าได้สามแผ่นนี่เราได้ครึ่งหนึ่งเลยนี่ ทำไปเรื่อยๆนะท่านเหนื่อยก็พักนะฮะ อ่ะฝากไว้เท่านี้ครับผม ใกล้สำเร็จแล้ว โชคดีมันอยู่ในร่มตลอดนะ สวัสดีครับ